ตอนนี้เราอยู่ที่ลานเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่ danang เวียดนาม สวยมาก บรรยากาศที่ลานแม่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็คนเยอะมาก ลมแรงมาก
Xíu chị để thầy đứng đây này, chị chụp thầy lấy cái
นี่วิวคือสวยมากนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศเย็นๆ ลมแรงมาก ด้านนู้นไกลๆคือเรือประมงนะคะ เรือประมงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดีใจที่ได้มาสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็
Okay, be careful walking.
องค์นี้คือสวยมาก มีความสุขมากๆเลยค่ะ
Come here.